ใครจะเชื่อว่าแค่ 7 หยวน จะได้ข้าวเส้นร้อนๆ ที่อัดแน่นไปด้วย หมู ไข่ ผักดอง และน้ำซุปกระดูกหมูตุ๋นจนหอมฟุ้ง แม่ค้าเล่าว่า เปิดขายมาตั้งแต่รถไฟฟ้าสาย 2 เปิดบริการ ผ่านมาแล้วกว่า 15 ปี เธอเรียงวัตถุดิบลงชามทีละชั้น ใส่น้ำมันงา พริกแห้ง เห็ดหอม ถั่วงอก มะเขือเทศ และทีเด็ดคือ ผักดองสูตรโฮมเมดที่เปรี้ยวกลมกล่อมไม่เหมือนใคร น้ำซุปสีทองลอยหน้าด้วยเห็ด พอราดลงเส้นก็หอมจนหยุดไม่ได้ ข้าวเส้นนุ่มๆ ซึมซับรสเผ็ด เปรี้ยว เค็ม หอมมัน ครบทุกมิติ แม่ค้าบอกว่า นี่แหละ ถ้วยเดียวก็อิ่มใจ ใครผ่านมาแถวรถไฟฟ้า ต้องแวะชิมก่อนเดินต่อ
还没有炸酱，这是青椒。
7块钱有肉有蛋，分量好扎实哦，酸酸辣辣的，很好吃哦。